สวัสดีครับ คลิปนี้เราเดินทางนะครับจากรถไฟฟ้าสีเหลืองนะครับลาดพร้าวต้นสายเลยนะครับ เป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่ไร้คนขับนะครับ ต้นสายคือลาดพร้าวสุดสายคือสำโรง แต่วันนี้เราจะไปสถานีที่ 12 กลันตันนั่นเองกลันตันก็คืออยู่ตรงกับธัญญาพาร์คศรีนครินทร์นะครับ เป็นห้างธัญญาพาร์คนะ ที่คลิปที่แล้วเราบอกว่าเราจะไปดูการประกวดกุ้ง แล้วก็มีสัตว์แบบน่ารักน่ารักหลาย ๆ ตัวเลยหลาย ๆ ชนิดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละสถานีว่าผ่านอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งในคลิปแต่ละช่วงแต่ละสถานีเราจะมีแจ้งให้คร่าวๆนะครับว่า สถานีนี้ติดกับอะไรบ้างบริเวณใกล้เคียงมีห้างมีตลาดมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าจะลงตรงไหนดีนะครับ อาจจะไม่ละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอบอกเป็นสังเขปได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองชมให้จนจบคลิปนะครับ ต่อไปเป็นสถานีที่ 2 ชื่อว่าสถานีภาวนานะครับ ก็ให้เพื่อนๆรับชมกันแบบ เต็มเวลาจริงๆนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อเลยนะ เพื่อให้เพื่อนๆรู้ว่าการเดินทางต้องใช้เวลาจริงประมาณเท่าไหร่นะครับ จากสถานีแรกเลยนะครับ ลาดพร้าวมาเลยนะ ในคลิปทั้งหมดใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ จากสถานีไหนถึงสถานีไหนเพื่อนๆก็ลองดูไว้เป็นข้อมูลนะครับ เผื่อว่ามีเวลาแบบว่าต้องมีนัดหมายอะไรประมาณนี้นะครับ จะได้กะเวลาถูกนะ ตอนนี้ก็ถึงสถานีที่2สถานีภาวนาแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็เรียกว่าไหนๆเราก็เดินทางมาแล้วนะครับ เราก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะ เพราะว่ายังมีอีกหลายท่านเลยที่ว่ายังไม่เคยขึ้นนะครับ ยังไม่เคยขึ้นนะ ก็จะ ยังไงล่ะกล้ากล้ากลัวกลัวนะครับ ว่ามันจะลงถูกไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนั้นข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนกันนะครับ แบบนี้แหละ กลัวกลัวไม่กล้าขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือมี มันเหมือนว่ามีธุระจำเป็นจะไปนะครับ เพราะว่าถ้าเดินทางข้างล่างมันจะต้องใช้เวลานานนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสถานีที่ 3 นะครับ ชื่อว่าโชคชัย 4 นะครับ สถานีโชคชัย 4 ก็จะตรงกับแถวตลาดโชคชัย 4 เป็นตลาดโต้รุ่งนะครับ เดินออกทางออกที่ 1 นะครับ เดินไปที่ทางออกที่ 1 ได้เลยนะครับ เวลาลงสถานีนะ
โชคชัย 4 โชคชัย 4 ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนพิงขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราง เสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door areas. Do not lean against fences and hold straps, handrails or fences firmly while standing. Thank you. สถานีต่อไป ลาดพร้าว 71 Next station ลาดพร้าว 71 ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์ โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ คนพิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please offer your seat to children, pregnant women, or women wearing
สถานีต่อไปก็คือสถานีที่ 4 นะครับ ลาดพร้าว 71 นะ ครับ
or other passengers informed.
จะเป็น ถ นนลาดพร้าว 71 ซึ่งใครที่จะไปเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์นะครับ ก็สามารถลงสถานีนี้ได้เลย แล้วก็เดินไปที่ทางออกที่ 2 นะครับ เพื่อต่อรถแท็กซี่หรือรถสาธารณะได้เลยนะครับ
ลาดพร้าว 71 ลาดพร้าว 71
ใครจะไปเซ็นทรัลเฟสติวัลอีสต์วิลล์นะครับ ลงสถานีนี้เลย ครั้งนี้ต้องยอมรับว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ขึ้นรถไฟฟ้าไร้คนขับสายสีเหลืองนะ ครั้งแรกก็จะเสียวๆหน่อยนะ
สถานีต่อไป ลาดพร้าว 83 Next station ลาดพร้าว 83
สถานีที่ 5 นะครับ ลาดพร้าว 83 นะครับ สถานีนี้ก็มีผู้คนมามากมายก็คือจะเป็นที่ห้าง Imperial World นะครับ เมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้จะเป็น Big C แล้วนะครับ เรียกว่า Big C
ลาดพร้าว 83 ลาดพร้าว 83
ลาดพร้าวนะครับ สถานีที่ 5 ลาดพร้าว 83 ใครจะมาห้าง Big C ลง ทางลงสถานีนี้ได้เลยนะ เดินไปที่ทางออกที่ 1 นะครับเพื่อไป
กรุณาเข้าด้านใน
ห้าง Big C นะครับ
ด่วนรถไม่ชน
ทางออกที่ 1 นะครับ
ศีรษะ และโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door area. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you. สถานีต่อไป มหาดไทย Next station มหาดไทย
ต่อไปเป็นสถานีที่ 6 นะครับ สถานีมหาดไทย ใครที่ต้องการ ไปทะลุเส้นรามคำแหงนะครับ เส้นซอยมหาดไทยนะครับ ลงสถานีนี้ได้เลย สถานีที่ 6 มหาดไทยนะครับ ไปออกหน้ารามคำแหงได้เลย ซอยมหาดไทย ถ้าดูจากด้านหน้าถนนรามคำแหงก็จะเท่ากับรามคำแหง 65 นะครับ ซอยมหาดไทยนะ
มหาดไทย ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป ลาดพร้าว 101 Next station ลาดพร้าว 101 ผู้โดยสารโปรดทราบ ขอความกรุณาไม่สะพายเป้ด้านหลังขณะมีผู้โดยสารหนาแน่น ขอบคุณค่ะ Attention, passengers are requested not to wear backpacks during crowded conditions. ลาดพร้าว 101 ลาดพร้าว 101
สถานีต่อไปคือลาดพร้าว101นะครับ สถานีที่ 7 นะ ลาดพร้าว101 ตรงนี้ก็จะมีตลาดนะครับ ซึ่งจะเป็นแยกเข้าไปแล้วก็มี อพาร์ตเมนต์มีคอนโดนะครับ มีผู้อยู่อาศัยอยู่มากมายเลยนะครับ เป็นซอยใหญ่นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถขอบคุณค่ะ
ลาดพร้าว 101 ลงสถานีนี้ได้เลย มีตลาดอาหารนครไทยนะครับ ตลาดก็มีของ ขายมากมายเลย
Attention, please mind the gap between train and platform.
ก่อนที่จะไป เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ตรงนี้ก็จะผ่านลาดพร้าว101ก่อนนะครับ ลงได้เลย
สถานีต่อไป บางกะปิ Next station บางกะปิ
ต่อมาก็จะถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะครับตะวันนานะแถวนั้นจะเป็นสถานีที่ 8 นะครับ นับจากลาดพร้าวมา ชื่อสถานีบางกะปินะครับ เวลาฟังเจ้าหน้าที่ประกาศไมค์นะครับ ก็ เขาจะพูดว่าสถานีบางกะปินะครับ ลงที่ทางออกที่ 3 นะครับ ถ้าท่านใดที่ว่าจะไปห้างเดอะมอลล์บางกะปิไปตะวันนาไปแมคโคร เพราะว่าเขาจะอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยนะครับ ถ้าหันหน้าไปทางหน้ารถจะอยู่ขวามือนะครับ ห้างเดอะมอลล์บางกะปินะ ลงทางออกที่ 3 นะครับ เดินไปทางออกที่ 3 ได้เลยนะครับ จะไปฝั่งห้างเดอะมอลล์บางกะปินะ เพราะว่าสถานีนี้เขาจะจอดก่อนถึงนะครับ ตรงนี้ก็จะผ่านโรงพยาบาลเวชธานีนะครับ ผ่านโรงพยาบาลเวชธานีไปก่อนนะครับ เพราะว่า
บางกะปิ
สถานีเขาจะจอดไม่ถึงตัวห้างนะ ก็ต้องลงไปแล้วก็ออกทางเดิน เขาจะเขียนว่าทางออกที่ 3 นะครับ ใครจะไปเดอะมอลล์บางกะปิ ตะวันนา แมคโคร ไปได้เลย
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถ โปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
ใครจะลงก็ต้องรีบลงนะครับ สถานีนี้เพราะว่าถ้าพลาดไปแล้วก็จะเป็นแยกลำสาลีเลยนะครับ แต่ถ้าใครเดินเก่งก็ไม่เป็นไรนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเตือนขบวนเริ่มการ สถานีต่อไป แยกลำสาลี Next station แยกลำสาลี
ต่อไปนะครับสถานีที่ 9 แล้วนะครับเป็นแยกลำสาลีก็จะผ่านคลองแสนแสบนะครับ รถจะวิ่งข้ามคลองแสนแสบไปก่อนนะครับ แล้วก็มา ผ่านแยกลำสาลี ที่จะตัดถนนรามคำแหงแล้วก็ศรีนครินทร์นะครับ เส้นนี้จะเป็นเรียกว่าแยกลำสาลี สถานีนี้เขาจะจอดเลยแยกไปนะครับ ถ้าบ้านใครอยู่ เลยไปก็ต้องลงแล้วก็เดินย้อนกลับมาหน่อยนะครับสถานีนี้เขาจะ จอดเลยแยกไปนะครับ แยกลำสาลีสถานีที่ 9 ตรงนี้ก็จะมีพวกตลาดนัดการกีฬาแห่งประเทศไทยกกทนะครับแต่ว่าแยกจากแยกลำสาลีก็ต้องนั่งรถไปอีกหน่อยนะครับคือไปหน้ารามว่างั้นเถอะคนแถวนั้นก็จะไปกันประจำอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือคลองแสนแสบนะครับมีเรือวิ่งตลอดนะครับเรือเมนะครับ
ไม่ลืมศีรษะและโปรด
เคยนั่งเหมือนกันแต่ว่า หูอื้อเลยนะครับเวลาลงเรือแล้วนะครับ หูอื้อเลย
Attention! Please move inside
แยกลำสาลีใครจะไปตลาดกกทก็ต่อรถไปอีกนะครับ
and hold straps, handrails.
ก็ออกที่ทางออกที่ 4 นะครับนะถ้าใครจะไปตลาดกกทนะครับ เดินไปที่ทางออกที่ 4 นะครับไปต่อแท็กซี่หรือต่อรถเมล์ก็ได้เยอะแยะเลยนะครับรถที่จะไปหน้าราม ทางออกที่ 4 นะครับถ้าลงจากสถานีนี้ไปแล้วนะสถานีแยกลำสาลี
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเข้าแถวตรงและวางสัมภาระ สถานีต่อไป ศรีกรีฑา Next station ศรีกรีฑา
สถานีที่จะถึงต่อไปก็คือสถานีที่ 10 นะครับ ชื่อว่าศรีกรีฑานะครับ สถานีศรีกรีฑา ตรงนั้นก็จะบริเวณใกล้เคียงจะเป็นตลาดเดินเล่นนะครับ เขาเรียกว่าตลาดกรุงเทพกรีฑานะครับ ต้องลงไปที่ทางออกที่ 4 นะ พอลงสถานีไปแล้วนะครับ ก็เดินหาทางออกที่ 4 แล้วก็ไปต่อรถสาธารณะหรือรถแท็กซี่นะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ ไปที่ตลาดนี้นะครับ ก็คือแบบว่าเดินเล่นได้นะครับ ตลาดเดินเล่นกรุงเทพกรีฑานะครับ เดินลงที่ทางออกที่ 4 ได้เลย สถานีศรีกรีฑาสถานีที่ 10 นะครับ
สถานีต่อไป หัวหมาก ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงค์และรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้ Next station หัวหมาก Interchange with Airport Rail Link and Eastern Line Railway.
สถานีต่อไปสถานีที่ 11 แล้วนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบเนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ
เราจะลงกันที่สถานี 12 กลันตันนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีธุระแค่นี้
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนตัว
เดี๋ยวเราจะมาแจ้งสถานีที่
รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง
11 ก่อนนะครับหัวหมากก็จะเป็น
ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้า
ข้ามทางรถไฟไปนะครับ ใครที่จะไปต่อรถไฟนะครับรู้สึกว่าจะเป็นสายตะวันออกมั้งครับ
ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณค่ะ
ถ้าเรีย กไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่ จะไปต่อรถไฟก็ลง
Attention please.
สถานีหัวหมากได้เลย
Passengers are reminded that although the wearing of masks has been relaxed
สถานีนี้ จะเลย เขาน่าจะเรียกว่าสวน
for outdoor public areas,
พระราม 9 นะครับ แถวนั้นนะ
MRT Yellow Line suggests
ครับ เป็นเส้น มอเตอร์เวย์หรือเปล่าไม่
to wear a mask while using the system
แน่ใจนะครับประมาณนั้นนะ
as recommended by the Ministry of Public Health.
ที่เห็นนี้ คือน่าจะเป็นมอเตอร์เว ย์ เส้นพระราม
Thank you for your cooperation.
9แล้วก็มีสวนพระราม 9แล้วก็จะมีทางรถไฟนะครับ ทางรถไฟหัวหมากที่เขาเรียกกันนะครับ สถานีที่ 11 ชื่อว่าหัวหมาก ลงสถานีนี้ได้เลยนะครับ
หัวหมาก
พอสถานีหัวหมากนะครับ ต่อไปก็เป็น 12 นะครับ สถานีกลันตัน กลันตันก็จะตรงกับห้างนะครับ ธัญญาพาร์คศรีนครินทร์นะครับ ธัญญาพาร์คศรีนครินทร์
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะก้าวลงจากขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ
ก็จะลงทางออกที่ 1 นะครับ ทางออกที่ 1 ก็จะลงไปถึงห้างธัญญาพาร์คเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
Attention, please mind the gap between train and platform.
แล้วต่อไปก็จะเป็นพวก ซีคอนเป็นสวนหลวงนะครับ สวนหลวงร9แล้วก็ไปพวกสีเอี่ยม สีด่านสำโรงนะครับ สถานีสุดท้ายนะครับสำโรง ก็จากลาดพร้าวมา สถานี 12 กลันตันนะครับ ที่ห้างธัญญาพาร์ค ค่าใช้จ่าย 45 บาทนะครับ ค่าใช้จ่าย 45 บาทนะ ก็ถ้าเพื่อนๆจะไปทางไหนก็ลองสอบถามเส้นทางหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ สำหรับสถานีลาดพร้าวมาถึงกลันตันนี่ค่าใช้จ่าย 45 บาทนะครับ แต่ก็คุ้มค่าคุ้มเวลานะ เพราะว่าใช้เวลาประมาณ 26-27 นาทีนะครับ เพราะว่าระยะเวลาในคลิปนี้ไม่ได้ตัดออกเลยนะครับ ให้ดูกัน จริงๆเต็มๆเลยว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ เพื่อจะได้เผื่อเวลาในการมีนัดหมายเดินทางไปทำงานไปประชุมอะไรต่างๆนานานะครับ ว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง
ดูจากในคลิปได้เลย เพราะว่าเราไม่ได้ตัดต่อนะครับ คลิปนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ถ้า เพื่อนๆมีธุระไปไหนก็
Attention please. Passengers are reminded that
สอบถามดูข้อมูลเส้นทางให้
eating or drinking is not permitted
ดีๆนะครับคลิปนี้ก็มา แจ้ง
in the MRT Yellow Line
เป็นข้อมูล การแนะนำแล้วกันนะครับ ว่าการ เดินทางจากจุดนี้ไปจุดนั้นใช้เวลาเท่าไหร่เดินทางอย่างไรนะครับ
Thank you.
ก็บอกตามตรงว่า เป็นรถที่ไม่มีคนขับก็แอบเสียวอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าขึ้นครั้งแรกด้วยนะครับ เป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ เทียบกับค่าใช้จ่ายแล้วก็คุ้มอยู่นะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้นะ วิทยา Channel เดี๋ยวถ้าจะมี ถ้าแบบว่าไปถ่ายคลิปทำคลิปดูข้อมูลตามตรงไหนมาอีกก็จะมาลงให้เพื่อนๆอย่าลืมกลับมารับชมกันนะครับ อย่าลืมนะสัญญานะ โอเคนะครับบ๊ายบายคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ดูให้จบเลยนะครับ ดูให้จบเลยนะ ขอบคุณมากครับ และแล้วก็ถึงแล้วนะครับ สถานี 12 กลันตัน เป็นห้างธัญญาพาร์คนะครับลง เราเปิดพอเขาเปิดประตูแล้วเราก็ลงเดินไปทางซ้ายนะครับ เพราะว่าประตูเปิดทางซ้ายลงไปแล้วนะครับ ก็เดิน เลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะ เลี้ยวซ้ายแล้วเราก็เลี้ยวขวาลงบันไดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ด้านข้างเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นห้างแล้วนะครับ อยู่หน้าห้างเลย เราก็ลงบันไดตามเข้าไปได้เลยนะครับ ลงบันไดเดินตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะมีทาง ถ้าไปห้างธัญภาคก็อยู่ซ้ายนี่เลย แต่ถ้าใครจะไปฝั่งขวาก็เดิน เลี่ยงไปทางด้านขวาได้เลยนะ ถ้าไปห้างธัญภาคเราก็เดินลงบันไดแล้วใช่ไหมเราก็เลี้ยวตามบันไดมาเลยนะครับ เลี้ยว ตามบันไดลงมาเลยอีกชั้นหนึ่งนะ